ครับ สวัสดีครับเพื่อนเฟซที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับผม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้เราก็อายุยาวขึ้นไปอีกปีนึงเนาะ เสร็จแล้วก็จะมาชนเพาะเห็ดอีกเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้มันหนาวเนาะ มันหนาวก็เรามาดูผักตรงนี้ก่อน จะชวนปลูกผักกินก่อน เรามีปัญหาเรื่องติดโควิดใช่ไหมครับ ติดโควิด อ่าตระกูลผักสลัด ดินประมาณนี้แหละครับ อ่าดูถุงก่อน ดินประมาณนี้ต้นก็ประมาณนี้ อันนี้ปลูก สองต้น ต้นมันจะอวบกรอบ เรา ไม่นิยมปลูกผักที่มันไร้นะไร้ดิน จะใช้แบบน้ำเราไม่นิยม แต่เราจะนิยมปลูกใส่กับดิน <laughs> เพราะว่าดินเราปรุงปรุงด้วย ปุ๋ยหมัก หมักแบบพระเอก แล้วก็เอาปุ๋ยนางเอกรองก้นด้วย รองก้นหนึ่งช้อน ขณะนี้เอาปุ๋ยนางเอกรองก้นลงไปอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ ทั้งน้ำทั้งเนื้อนะครับผม อันนี้ตระกูลสลัดทั้งหมดเลยครับเนี่ย สลัดมันอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่มันรสชาติมันจะกรอบครับผม ก่อนเราจะไปเรียนรู้เพาะเห็ด มีเพื่อน เฟซที่ดู YouTube ของ เปียกตายแน่ เห็ดขี้เกียจ โอ้ยถามแล้วถามอีก เดี๋ยวตอบข้อสงสัยวันนี้แหละนะครับ ถ้าได้ดูเฟซอยู่ แต่เรามาเรียนรู้เรื่องการปลูกผัก ปลูกผักตั้งโอหรือว่าผักขึ้นช่าย สามสี่ต้นเล็กๆ อันนี้ถ้าพี่น้อง เอาไปปลูกที่บ้านใส่กระถางใหญ่ก็จะรอนกินได้ กิ่งใหญ่ๆนี่ไปเรื่อยๆนะครับผม ประมาณสัก ห้าหกเดือนหนึ่งถุง มีเพื่อน พี่น้องรอบๆชุมชนแถวนี้แหละมา มาขอซื้อต้นเล็กๆถุงเล็กๆเราก็ขายสองบาทไม่ต้องเพาะยากว่าอย่างนั้นนะ ไม่ต้องเพาะยากส่วนตรงนี้ เราก็เพาะ บัวบก แก้ช้ำอกช้ำใน <laughs> ไม่น่าเชื่อใบบัวบกก็ต้องเพาะช้ำแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ เอ่อให้เอาไปปลูกกันนะครับผม เพาะใส่ดินไว้รดด้วยน้ำประปาด้วยนะที่เนี่ยเพราะว่าน้ำบาดาลนี่มันสูบ อ่าไม่ได้ไม่ได้สูบเนาะก็เลยใช้วิธีนี้ ส่วนตรงนี้ มะเขือ คงกินไม่ไหวอะถ้าพี่น้องไม่มาแบ่งซื้อไปปลูกนะครับผม ต้นละสองบาทโตแล้ว เนี่ยต้นละสองบาทโตแล้วเนี่ยเอาไปปลูกไว้คนละห้าต้น สามต้นแต่ละครอบครัวนี้บอกหยุดเชื้อ หยุดอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราไม่ต้องไปบ่อนไก่ <laughs> เราไม่ต้องไปสนามมวย เราไม่ต้องไปบ่อนการพนันมันเป็นอบายมุข <laughs> เนี่ยครับผมเรามาปลูกผักกันดีกว่าเนาะส่วนตรงนี้กระหล่ำ กระหล่ำยัง มีพี่น้องจองไว้แล้วแหละเนี่ยที่นับไว้เนี่ย ห้าร้อยต้น ต้นละสองบาท พร้อมปลูกนะครับผมต้นสองบาท เอาไปปลูกได้หนึ่งกิโลก็ได้กิโลยี่สิบบาท จากที่ลงทุนสองบาทก็จะได้อีกยี่สิบบาทแต่ต้องไปเก็บหนอนเองนะ ปลูกไร้สารสอนวิธีปลูกให้ด้วย นะครับผม มีพี่น้อง พิจิตรนี่แหละ จะปลูกห้าร้อยต้นว่างั้นสั่งจองไว้ ส่วนบรอกโคลี จะหมดแล้วบรอกโคลีเหลือหน่อยเดียวดูให้แฟนคลับดูตรงนั้นหน่อยบรอกโคลีบรอกโคลี ประมาณนี้แหละส่งไปแล้วพิษณุโลก เมื่อวันนี้เอาไปส่งละในเมืองข้างวัดจันทร์ตะวันออกร้านเสื้อสวยนั่นแหละส่วนบรอกโคลีตรงนี้เจ้าของจะไว้ปลูกว่างั้นยาย ยายวีบจะไว้ปลูกประมาณสักร้อยกว่าต้น ก็เหลือกินครับเราไม่ได้เน้นปลูกขาย เราจะเน้นกินในครัวเรือนเพื่อนมาเราก็ตัดแจกประมาณนั้นเนาะ อันนี้เขาบอกว่าปลูกผักตามฤดูกาลทีนี้เราจะมาดูเรียนรู้เรื่องเห็ดขี้เกียจกัน เห็ดขี้เกียจขี้เกียจจริงหรือ <laughs> แม่เนาะเดี๋ยวตามกันไปดู ว่า ขี้เกียจยังไง มีพี่น้องทำไปแล้ว โทรมาถาม ไม่เสียค่าโทรอีกอุตส่าห์ดูคลิปตายแน่แล้วเนาะ โทรมาถามบอกว่า ต้องรดน้ำไหม เนี่ยเรียนรู้ มานี่ก็เรียนรู้เรื่องผักกันเนาะ นี่ผักยืนต้น หน้าร้อนหน้าแล้งยังไงมันก็จะออกยอดให้ตลอดอะครับมันทนแล้ง อันนี้เป็นผักยืนต้นปลูกไปกินละ ผักยืนต้น อ่าให้มีทั้งผักยืนต้น มีทั้งผัก ตามฤดูกาล นะ ทีนี้เรามาดูแปลงเห็ดดีกว่า มาดูแปลงเห็ดกันโอ้โหนี่แดดดีมากเลยเนาะตอนยามเย็นๆ ดูร่องก่อน ถ่ายยกร่อง เห็ดขี้เกียจเนี่ย ถ้ามีก้อนเห็ดเก่า หรือไม่มีก้อนเห็ดเก่าเราทำร่องแล้วใช่ไหมครับทำร่องอย่างนี้แล้ว ร่องมันสูงไหมก็สูงประมาณสัก สี่สิบเซนนะครับสี่สิบเซนเกือบห้าสิบเซนตรงนี้จะไว้เป็นร่องน้ำ จริงๆแล้วอ่ะจะเอาตรงเนี้ย ปลูกกระหล่ำปลีปลูกบรอกโคลี ปลูกผักทุกเรื่องอะครับ แต่เราจะ เอาฟางคลุมโดยเสียเปล่าประโยชน์ทำไม เราจะสร้างดินไปด้วยนะครับผม ตรงนี้ดูอย่างนี้ถ้าปลูกผักมันก็จะไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เราจะเอาฟางลงก่อน ลงหนาไหม ฟางลงประมาณสักคืบหนึ่ง พอฟางลงได้คืบหนึ่งเราก็ถ้ามีก้อนเห็ดเก่า อันนี้ได้มาจาก เส้นทางเห็ด ทางไปพิษณุโลกเลยครับผม เส้นทางเห็ดเอ่อเขาทิ้งแล้ว แต่ถ้าไม่มีก้อนเห็ดเก่า บางก้อนมันก็จะขาว บางก้อนจะดำ เอาก้อนดำๆนี่ลงข้างล่าง เอาก้อนขาวไว้ข้างบนนะครับผม มันมีเชื้อ มันมีอาหารเห็ดที่ดีอยู่ เสร็จแล้วเราจะเอาทับฟาง ทับฟาง มันจะขึ้นไหม ถ้าเราโรยเชื้อไม่ขึ้นครับผม มีพี่น้องบอกว่าต้องรดน้ำไหม หน้านี้มันหน้าแล้ง หน้าร้อน มันแห้งนะครับผม เราจะต้อง ที่เนี้ยจะสูบน้ำบาดาลเลย น้ำจะขึ้นมาครึ่งร่อง ครึ่งร่องแล้วเราจะเดินย่ำ ก็คือแช่ มันจะแฉะขนาด ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือความแฉะของมัน เสร็จแล้วเราก็จะ ย่ำ ย่ำตัวนี้ครับ ย่ำ ย่ำ เสร็จแล้วเราจะโรยเชื้อ เอาเชื้อเห็ดฟางมาโรย เชื้อเห็ดฟางมาโรย โรยข้างบนนี่ครับ โรยเสร็จแล้วก็ย่ำซ้ำอีกทีนึง โรยเชื้อเสร็จนะครับ เสร็จแล้วทั้งแปลงเนี่ยทั้งยาวเนี่ย เราก็ย่ำซ้ำอีกทีนึง พอย่ำซ้ำ แน่นดีแล้วมันมีความชื้นใช่ไหมครับ ดินก็มีความชื้น ฟางก็ความชื้น ก้อนเห็ดเก่า ก็มีความชื้น ถ้าเราจะใส่ขี้วัวก็ใส่ได้นะครับผม ห้ามไม่ให้ใส่ฟูรดาน เพราะว่าสูตรขี้เกียจเนี่ยไม่ต้องใส่ฟูรดาน มีพี่น้องเพื่อนเฟซที่ดูดูคลิป เห็ดขี้เกียจของตายเนี่ย เอ๊ะต้องคุมพลาสติกไหม ถ้าคุมพลาสติกมันจะขยันขึ้นอีกหน่อยนึง แต่ถ้าไม่คุม ก็ได้ครับผม ทำไง เราโรยเชื้อแล้วใช่ไหมครับ เราก็ย่ำ ย่ำเสร็จแล้ว เราก็ฟางคุม คุมข้างบนอย่างเงี้ยครับผม คุมมากไหม คุมไปหมดนี่เลยทีเนี้ย เพื่อเราจะปลูกผัก ปลูกกระหล่ำ ปลูกบรอกโคลีต่อ แต่ว่าพอคุมไว้อย่างเงี้ย สี่วันให้เส้นใยมันเดิน สี่วันขึ้นไปเราก็จะมาพรมน้ำ พรมข้างบนนะครับ ไม่ใช่รดนะครับ ไม่ใช่รดให้แฉะให้น้ำราดไม่ใช่ พรมให้ฟางมันชื้น เพราะว่าข้างล่างนี้มันมันแฉะอยู่แล้วไงวันแรกแล้วสี่วันเนี่ย ข้างบนนี้มันยังไม่เปียกน้ำแล้วเราเราเรามาลดให้ฟางมันชื้น พอฟางข้างบนมันชื้น ข้างล่างเนี่ยมัน มันค่อนข้างจะแฉะ ค่อนข้างจะมีความชื้นอมความชื้นอยู่สูง มันก็ได้รับความร้อนชื้นจากข้างบนลงไปด้วยได้รับแสงแดดร้อนด้วยเราไม่ต้องอบพยาง เสร็จแล้ว เส้นใยเห็ดมันก็จะเดิน พอเส้นใยเห็ดเนี่ยเรารดน้ำทุกวันเลยหลังจากสี่วันแล้ว หลังจากโรยเชื้อไปแล้วสี่วัน เราจะมาพรมน้ำทุกวัน ที่นี่ใช้น้ำประปา เดินท่อน้ำประปามาแค่พรมมาครับมันก็ไม่ได้สิ้นเปลือง เสร็จแล้ว หลังจากนั้นทำไปได้สักนับรวมกันตั้งแต่วันละทำวันแรกจนถึงวันที่สิบ ที่เก้าที่สิบเราจะมาเปิดดู สมมุตินามตามท้องเรื่องว่าเริ่มเห็นดอกเห็ดเล็กๆแล้ว ตามขอบตามอย่างนี้นะครับมันจะขึ้นกับดินก่อน อ๋อพอมันเริ่มขึ้นแล้ว เราจะ หยุดรดน้ำ สามวัน ป้องกันไม่ให้น้ำไปถูกดอกเห็ดมากเห็ดมันจะเปื่อย เพราะหยุดสามวันแล้วเห็ดมันก็จะเริ่มโต เราก็เก็บอย่างเดียว เก็บจนเห็ดหมด เราเข้ามาพรมน้ำฉีดน้ำอีกทีนึงย่ำอีกทีนึง ตรงนี้ก็เท่ากับควบคุมหญ้าไปในตัว ดูแลความชื้นปลูกผักไปในตัว ก่อนที่เราจะกินผักเราได้กินเห็ดก่อนจากการสร้างดินนะครับการสร้างดินให้มีชีวิตเนี่ย การก่อนที่จะปลูกก็คือเอาถั่วเหลืองที่เราหมักไว้ให้มันเน่านั่นแหละ รองก้นก่อนแม้แต่ดินเราทำดีขนาดนี้แล้วฟางกบดีขนาดนี้แล้วเราก็รองก้นด้วย ถั่วเน่าอีกนั่นแหละครับคือเทคนิคการปลูกผัก ให้มันงามให้มีอยู่มีกิน นะครับ อันนี้คือ พี่น้องที่ดูคลิปเห็ดขี้เกียจแล้วถามมาจริงเลยว่า ต้องรดน้ำไหมที่เห็นในคลิปผมไม่ได้พูดเรื่องรดน้ำเพราะมันเป็นฤดูฝน ฤดูผมผมจะทำอย่างนี้เลยทำทำแล้วโรยเชื้อแล้วก็ย่ำคุมฟางทิ้งเลย วันนั้นทิ้งแต่ตอนเย็นฝนตกไง ตอนเย็นฝนตกผมก็ไม่ได้รดผมก็เลยไม่ได้พูดแต่ทีนี้พี่น้องกำลังดูคลิปเห็ดขี้เกียจแล้วต้องรดน้ำไหมเพราะว่าตรงนั้นไม่ได้ทำไม่ได้ทำมันเนาะไม่ได้รดนะเนาะแล้วผลหน้าฝนก็เลยไม่ได้พูดพี่น้องก็เลยสงสัยโทรมาถามนะครับแต่ก็ยังโทรมาถามได้เหมือนเดิมนะครับผมโทรมาถามก็เบอร์นั่นแหละที่ดูใน YouTube เห็ดขี้เกียจนั่นแหละ ทองปานเผ่าโสภานั่นแหละครับพิมพ์ก็ไปอยากดูเรื่องอะไรรายละเอียดก็ดูตรงนั้นนะครับผมคลิปนี้ ข้อสงสัยข้อถามพี่น้องที่ จะทำเห็ดต่อก็จะเอา เฟซตัวเนี้ยส่งไปให้ใครถามมาทางไลน์ก็จะเอาเรื่องเนี้ยส่งไปให้จะได้พูดครั้งเดียวพร้อมๆกันถามมาสิบคนก็ส่งไม่ต้องพูดอีกแล้วนะครับผมครับขอบคุณครับคลิปนี้ครับ